สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำ random อีกเช่นเคยนะคะ random ในหัวข้อนี้มีชื่อว่า ต่อจากนี้ไปนะคะ ต่อจากนี้ไป ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ต่อจากนี้ไป ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา จะเป็นอย่างไร <coughs> นะคะ เป็นอย่างไรเอ่ย เป็นอย่างไรจ๊ะ The Fool มีการหมุนหมุนวนหมุนเวียน หมุนกลับเข้ามาหากันไม่มีการเหวี่ยงกันออกจากชีวิตอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเงียบหรือจะอะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรอยู่ก็แล้วแต่จะมีการเริ่มต้นใหม่หรือมีการหมุน หมุน เวียนมาหากันอยู่ตลอดเวลา นะคะ Knight of Wands Ace of Wands มีการเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ของคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเงียบๆมามาหายหาย off off on on รักรักเลิกเลิก เพราะว่าต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ต่างคนต่าง action หรือโฟกัสในเรื่องของการงานไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก แต่คุณทั้งคู่ตัดกันไม่ขาด ตัดกันไม่ขาดอย่างแน่นอน จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เกิดจริง ๆ ก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่แล้วรักกันอยู่แล้วนะคะ justice แต่ว่าก็ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจนะคะ ต่างคนต่างมีอะไรที่จะต้องโฟกัสมากกว่าเรื่องของความรัก ถึงคุณจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็จริง แต่คุณก็คงอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบต้องทำให้ถูกต้อง มากกว่าถูกใจ10ถ้วย Ten of Cup แล้วก็Page of Swords เด็กเด็กดาบนะคะ ก็คือแม่หมอมองว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรก็คือยังรักกันมากอยู่นะคะ มันมีเต็ม10อยู่รักกันมากอยู่ มากเกินคำว่าความรักอะ่ะ มันเป็นความแบบรู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวดูแลกัน ดูแลเยียวยา จิตใจหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่าก็ยัง action ในเรื่องของความรักไม่ได้ Seven of Pentacles นะคะ ในบางความสัมพันธ์ก็อาจจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นดีลงานกันนะมีผลประโยชน์ต่อกันในเรื่องของการงานนะคะ Three of Swords แล้วก็ Knight of Swords <coughs> สามดาบทิ่มแทงหัวใจก็คือไม่สามารถเปิดเผย ความรู้สึกหรือบอกรักกันเป็นอารมณ์ feel แบบว่ารักกันแบบโรแมนติกไม่มีจ้ะ ก็คือต้องเป็นแบบเก็บซ่อนแอบไว้อยู่ในใจนะคะ ความรักที่ทั้งคู่มีต่อกันนะคะ ก็ต้องเก็บแอบซ่อนไว้ เพราะว่าจะดีลกันเรื่องงานนั่นเองนะคะ เรามาดูความ <coughs> รู้สึกข้างในของเขากัน มาดูความรู้สึกข้างในของเขากัน เขามีความรัก romantic love กับคุณบ้างไหม Ten of Swords The Wheel แล้วก็ Eight of Swords Eight of Swords ตอนนี้นะคะ แม่หมอมองว่า คุณกับเขาส่องกันทางโลกโซเชียลส่องกันอยู่ตลอด ส่องแล้วก็เจ็บปวดหัวใจที่ไม่สามารถเขาอะนะคะ เขาส่องคุณตลอดนะ ก็เมื่อกี้ถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมีแบบรัก romantic love ไหม เขาส่องคุณอยู่ตลอด The Wheel เนี่ยหมายถึงเขารักคุณแบบแน่นอนยังไงก็รักมันเป็นความรักนะคะ The Wheel เนี่ยเป็นโชคชะตาของกันและกันให้มารักกันนะคะ แต่10ดาบแล้วก็ไพ่ดาบ2ใบนะคะ ก็คือมันมีความที่จะต้องตัดใจ เจ็บปวดหัวใจ ไม่สามารถ action ในเรื่องของความรักได้8ดาบ อึดอัดมากๆ4เหรียญ แล้วก็ไพ่เหรียญ อึดอัดมากๆ คือจะต้องดีลกันในเรื่องธุระปะปังในเรื่องของการงานเรื่องผลประโยชน์เรื่องของการเงินนู่นนี่นั่นนะ แต่เขามีความอึดอัดมากๆ คือเขา ไม่ได้อยากคุยกับคุณในเรื่องของการงานหรือธุระอะไรต่างๆ ไม่ได้อยากคุยกับคุณแบบนั้น เขาอยากคุยกับคุณแบบเป็นคนรัก คู่ครองเป็นคู่คนรักทั่วไปนะเขาอยากที่จะเปิดเผยความรู้สึก อยากที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ แบบว่า Temperance เนี่ยเหมือน Temperance หมายถึงแบบอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะอยากที่พัฒนาความสัมพันธ์มากๆ แต่มันทำไม่ได้ เขาก็รู้สึกอึดอัดและเจ็บปวดหัวใจ แต่ถามว่ารักไหมรักแน่นอน เขารักคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีQueen of Pentacles แล้วก็สี่ถ้วย แล้วก็มีKnight of Swords ก็หมายถึงว่าเขาอยากรู้เหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เขาอยากรู้เหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณมีความรู้สึกรักเขาบ้างไหมนะคะ แล้วก็ The Hierophant หมายถึงว่าเขาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้นะ เพราะว่าไพ่สำรับเนี้ยพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ ทั้งๆที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ Six of Pentacles ก็หมายถึงอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกันนะ The Death ก็หมายถึงทำไม่ได้ สรุปแล้วก็คือนะ8เหรียญออกมา8เหรียญออกมาก็คือติดต่อกันอยู่นั่นแหละก็ยังไม่ได้ห่างหายจากกันแต่ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักน่ะไม่คืบหน้าจ้ะก็ยังทรงเดิมก็คือต้องคุยกันดีลกันเรื่องธุระปะปังเรื่องการงานมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมั่งเป็นเพื่อนที่อยู่ใน safe zone ของกันและกัน ไม่ได้ห่างหายจากกันไปไหน ไม่มีการบล็อกไม่มีการห่างกันไม่มีการก็ยังติดต่อสื่อสารหรืออาจจะส่องทางโซเชียลกันได้อยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าความรักไม่คืบหน้าจ้ะยังทรงเดิมนะจ๊ะความสัมพันธ์ของคุณยังทรงเดิมนะคะดีลกันเรื่องงานเรื่องเงินนั่นเองนะจ๊ะก็ยังไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเหนือมาใต้ <laughs> ถามว่าเขารักคุณไหมเขาก็รักแต่เขา action ไม่ได้นั่นเองนะแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปอีก แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปอีกนะ เพราะว่ามันยังดิวอะไรไม่ได้ ไหนลองให้ไพ่ Romance Angel มาบอกสิว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรอีกต่อไปนะLove yourself first ก็หมายถึง ก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อน ดู ก็คือมีกันและกันแหละ แต่ต้องดูแลตัวเอง คือยังเข้ามาดูกันไม่ได้ Faithfulness เขาก็จะใช้ความพยายามอยู่ พยายามที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต หรือคุณพยายามที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ Calling in your soulmate คุณสามารถเรียกร้องหาเขาได้ค่ะ เรียกร้องหาเขาได้เลยนะ This could be the one <coughs> ถึงยังไงคุณก็เป็นคนเดียวอะหนึ่งเดียวที่อยู่ในใจเขานะ คุณเรียกร้องหาเขาได้เลยนะ ก็คือรักกันนั่นแหละนะ soulmate เป็นคู่กัน รักกันเป็นคู่กันนั่นแหละ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้มาอยู่ด้วยกันนะ Reconciliation ก็หมายถึงว่าเป็นคู่กัน เป็นคู่ดวงคุณกับเขาอะมีความเป็นคู่กันสูงมากนะคะ มีอะไรซึ่งกันและกัน มีความผูกพันทางจิตวิญญาณกันมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาตินะคะ จนถึงปัจจุบันนี้คุณก็ยังมีความรักและความผูกพันต่อเขา เขาก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะมาอยู่ด้วยกันได้นะ ก็ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ดูแลตัวเองกันไป แต่ภายใต้การมีกันและกันนั่นเองนะคะ ก็เขาก็ไม่มีใคร เขาก็มีคุณแค่คนเดียวนะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ ด้วยไพ่ความคิดของเขานะคะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ ด้วยไพ่ความคิดของเขานะจ๊ะ อยากได้ยินเสียงหวานๆของเธอจัง อุ๊ย ไม่เคยลืมเธอเลย ถึงแม้ว่าเธอจะลืมฉันไปแล้ว นี่นะคะ ในทุกๆวันคิดถึงเธอแทบขาดใจ รักไม่ได้ ไม่ใช่ไม่รักเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักไม่ได้นะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ เขารักคุณนะ ฉันใช่เนื้อคู่ของเธอหรือเปล่านะ นี่เขาก็สงสัยเหมือนกันว่า เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่านะ ระหว่างเราเนี่ยมันคืออะไร คือความรักค่ะ เมื่อไหร่จะได้พบกันอีก นี่ มีการรอคอยอยากที่จะได้พบนะ คิดถึงข้อความของเธอจังนะ ก็อยากได้ข้อความของคุณอะไรแบบนี้นะคะ แต่สถานการณ์ก็ยังคงเงียบอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซีซีซี